สิป่นปลาทูทุกคนมานี่ป่นใส่มะเขือต้มมะเขือป่น หากันแล้ว ตากข้าว ตากข้าวตัก มีอยู่มักทั่วนะมีอยู่ จะเอาน้ำลัง ขี้ข้านลุกแล้วเปิดคลิปแล้วขี้ข้านย่างไปย่างมาลุกแล้วบ่ได้ได้ พริกจี้ อยากได้ผัวเลยทุกคนเลยคือสิมีแฮง มันโสมันสน เฮ็ดเวียกร่วมกันก็ยากยาก ผู้หนึ่งเพิ่นไปดาบให้ ให้ท่าผู้ท่าผู้อยู่นำหลัง มันเลยบ่เข้ากัน ผู้ไปหน้าผู้ไปหน้าให้ท่าผู้ ผู้นำหลังให้ท่าผู้ไปหน้าเฮ็ดเวียก เฮ็ดก่อนเขาบ่ให้เฮ็ด มันบ่คักบ่แน่ยามบ่อึกบ่ถูกใจเพราะว่า ป่นมะเขือ สบายดีทุกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อมื้อนี้ทุกคน หม้อก็จนว่า ต้มปลาทูนี่แหละ จนว่าน้ำบก มาแต่เก็บตักแตนนี่แล้ว มะเขืออันเขียวๆนี่เด้ บ้านนาชิดาทุกคน ก็มี เอฟ ซี พี่น้อง ทางร้อยเอ็ดก็หลายหลายแม่นมาแม่นว่าหลายดอก ก็มา ทักทายสบายดีกันทุกคน เซลๆอยู่ได้ เพิ่นมาลาดเฮาในทานท่าเรือหั้นแหละ เพิ่นก็มาถ่ายคลิปเลี้ยวเพิ่นน่ะแล้ว มาพ้อกันอยู่หั่นแล้วก็ทักทายสบายดีกันลื่นกันเลยลื่นกันเลยเกณฑ์กันเลย ไปมาดูอ่อนเพิ่นนี่ก่อน ใช่เนาะ อ่ะ อันนี้แก ไปนี่แหละ เพิ่นกา มาขอเป็นเพื่อนทั้ง YouTube เฮาแล้วก็มาเป็นเพื่อนทั้งอัน Facebook พร้อมทุกคน ติดตามกันเจ้าติดตามข่อยข่อยติดตามเจ้าขอบคุณคุณหลายเด้อพี่น้องทั้งร้อยเอ็ด มือเปื้อนนะมันนี่มาฉีดล็อกกล้องลงมาได้เนี่ยเปิดรัวเลยทุกคน สวยแล้วทุกคนมานี่นะหนาวเบิดคืนซอดแจ้งเลยเป็นทุกคนหนาวหนาวมาเรื่องสิตากโบมน่วมก่อนไปตากแดดไว้เผื่อมันอุ่นตากแดดมันจังสิอุ่น มื้อนี้ก็เสียงหยัง มีอันแห่ผ้าป่าน่าเสียดายนะ คือสิบ่ไปดอกบ่มีอันเขาเจ้าว่า คันอยากไปน่ะซื้อน้ำมันใส่เรือให้เขาลิตรหนึ่ง นางก็โอ้ย คือคิดยากก็เลยบ่ไปบ่บ่ไปดอก ยวกๆๆน้ำพองทุกคน ไปยามนี้ก็น้ำพองหัวลมออกน้ำพองนะ พริกเขาก็ตำแล้วเด้อ นาทียาวบ่ว่ากันทุกคนเบิ่งไปนี่แหละ มีย่านมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งป้าหรือเพิ่นหยังแหละป้าหรือละสาวเนี่ยเพิ่นว่า เราไปถ่ายอั่น พี่น้องทางไทยบ้านนี่ถ่ายยาวๆเด้ออยากเบิ่งเพิ่นว่า ข้อยบ่ได้ถ่ายยาวกับมัน ก็ยาวอยู่เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายเด้อป้าเอื้อยน้าสาวทุกๆคน หอมโรยลง จักขาดหยังได้บัดนี้นะลงหน้าลงหลังมาแต่จุ่ม ทุกคนเอ้ย เกลืออันนี้นะ <laughs> ว่าสิเว้าไปต่อยตักเกลือพร้อมกัน เกลือ อันนาตาลีถ่ายคลิปกินข้าวกับคลิปอัน ไปดินไปหัวอะไรดีทุกคนบอกมาหน่อยเด้อ น้ำปลาใช้น้ำปลา คลิปกินข้าวก็เป็นตาหัวแบบหนึ่งนะทุกคนเนาะ มีบ่อนเว้าบ่อนหัว คลิปเปิ้นคลิปไปเที่ยวผัด เราผัดถ่ายรัวรัวเลยเราบ่ได้เว้า หั้นนะ ใส่ได้ๆรถเป็นนัวระเบิดก็ยังอยู่ว่าน้องเชอรี่ซื้อให้ยังบ่ได้แกะว้ายแมงวัน เบิ่งคือสิจางทุกคน ซีม อื้อหือแซ่บได้ได ตายก็ช่างบ่ได้สนใจ ผมก็ยังบ่ได้หวีทุกคนบ่ว่ากันเด้อ มาเด้อพี่นวลขอนแก่นทักทายสบายดียามมื้อเช้าพี่หน่อยอุบล เอาแม่นแหละ พี่หมอน ท่าแขก ท่าแขก ข้าวเต็มติ๊บข้าวใหม่ทุกคน ป้าอ้วน ป้าหกหา ยาย พี่สาวน้อย พี่กะทิ แล้วก็เซอรี่ สาวหญิง สาวหอมแดงเซอเซอรี่น้องกี้ สาวหญิง สาวหอมแดง สาวเมือง สาวเดียงเมืองอุบลเพิ่นก็คอมเมนต์ทางอัน Facebook แต่ว่า YouTube มาบ่ได้ แล้วก็สาวดาวกทมทุกๆคนแล้วก็เพื่อนสาวบ่าวดอดบ่าวหยะเบิดทุกทุกคนทักทายสบายดียามมื้อเช้าเด้อ ยายเปิ้นบ่าวซัก อืม เบิดทุกคนทุกคนที่ว่าบ่จักชื่อเอิ้นรวมเบิดทุกคนเด้อ ขอบบุญคุณหลายที่เบิ่งที่ชมนาตาลี เอฟ ซี เอ้ยนาตาลีขอถามแหน่ ระหว่างคลิปกิ๊กระหว่างคลิปกินข้าวกับคลิปไปเที่ยวอันนั้นคือคือเมื่อวานนี่อันไหนดีบอกนางนี่ทั้งที เอ้ยแมงวันนะทุกคน ไปกัน ไปเที่ยวบ้านนี่ ไปพ้อพี่น้องทางไทยก็ต้อนรับดีดีทุกคน ข้าวน้ำ ข้าวน้ำท่ามปลากินอิ่มนุ่งอุ่น หมากไม้หมากตอกหมากพร้าวหมากยมทางทำที่กิน ของกระต้มขนมของสุ่มของหวานกินบ่ได้อึดบ่ได้อยาก อืม อืม เพิ่นต้อนรับ แนวอยู่แนวกิน นัตตาลีหิวข้าวแล้วก็ย่างข้าวควร คือคือคนกันเองนี่สบาย ครัวในวัดหั้นแหละ เฮาก็ลืมเพิ่นเฮาก็ตักกินแหละ กินกินกินเพิ่นน่ะตักมาให้เฮากิน ก็ในครัวน่ะก็มีคนบ้านเฮาแหน่คนลาวน่ะเขาไปอั่นเฮ็ดกับข้าวช่วยเพิ่นไปยำบักหุ่งไป ยำบักหุ่งไปอั่นจุกข้าวเหนียวช่วยกัน ม่วนไปพุ่นปิ้นปลาไปพุ่นกินปลามาพี่กินต้มไก่ อืม มื้อนี้ก็มีงานอีกแล้ว งานแห่อั่น แห่กฐิน มันหักไปยากมันบ่มีผู้นางพานางไป เจ้าก็บ่อยากให้เมือบ่อยากให้มานะ แล้วก็ไปพ้อ เอฟ ซี คนร้อยเอ็ดขอบขอบคุณเด้อถ้าว่าเบิ่งถ้าว่าชมนาซารีพี่น้องทางร้อยเอ็ด ก็มาขอเป็นเพื่อนเฮาทาง YouTube ทาง Facebook ขอบคุณค่ะ ทักทายสบาย ทักทายสบายดี <coughs> ทักทายสบายดีกัน พ้อกันในท่าด่านนั่น บ้านนาธิดาหั้นแหละ เพิ่นก็ มาเป็นกลุ่มเนาะเพิ่นถ่ายคลิป ถ่ายคลิปยาวบ่ คลิปเรียวนั่นแหละ เพิ่นก็มาถ่ายรูปคู่นาตาลีขอบคุณค่ะ เป็นจั่งใดฮอดบ้านฮอดช่องแล้วบ่พี่น้องทางร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้นะ ก็มาหลายคนทุกคน เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้สวยๆ เขาเจ้าแต่งตัวเป็นมีแต่ผู้งามๆ เท่นำเด้ ผักพริกดิบ ม่วน ไปพู้นน่ะม่วนนะ เขาเจ้าก็มีโรงทานอีก เขาว่าเราผัดมาก่อนโรงทานน่ะ อยากมาลงคลิปแหน่พัน สัญญาณมันก็หลุดหยุดๆนี่มันยังมันมันไกลเนาะมันบ่อยากมีปานใด ข้าวน้ำซ้ำปลากินอิ่มทุกคนไปบ้านน่ะ ข้าวก็เหลือแต่วานนี่เรือนข้าวเรือนเจ้าของบ่ได้กิน อุ่นข้าวเย็น มื้อนี้ก็แม่นมีหมู่ไปแล้วหากมีหากบ่มีหมู่ โอ๊ย แต่ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันไปบ้านก็ม่วน อืม ใครก็บ่หาวคักจะ ถามกันจะเปิดจะพื้บ่ได้อุ้มบ่ได้คุยทุกคนโอ๊ยม่วนๆนาตาลีลมมักสิเมื่อแล้วบ่สิเมื่อแล้วบ่ถามกันแซวๆ เฮาก็ว่า งงนะบ่ขอโทษขออภัย งงแล้วเขามาถามอะ เฮาบ่รู้เขาเจ้าเขาก็มาถามเฮาก็เออสิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้วย้านน้ำพองย้านหมู่เมื่อปะว่าซั่น เฮาก็เว้าไปแนวนี้ล่ะเฮาก็ได้ อืมเป็นไรจ้ะ จับบ่ถูกมาแต่เว้า นาตาลีน่ะมักอืม ผู้ชายทางไทยนะทุกคนใหญ่ประมาณใหญ่ประมาณ ยี่สิบปี ยี่สิบปียี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีหั้นนะยังไปนำแม่ ยังไปนำแม่อยู่เป็นตาแพงเฮาเบิ่งแล้วเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นน่ารักเป็นตาแพงแปลว่านั่งอยู่ในข้างแม่หั้นนะ อันนาตาลี เห็นเมื่อวานนี้ เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่น ถ้าพี่น้องทางลาวเราบ่ได้ไกลแม่จักลี้เขาใหญ่ขนาดอยู่ ไปคนละบ่อน หรือเพิ่นนั่งข้าง แล้วเบิ่งเติบเพิ่น ไปต่อยมะขามป้อมมันมีมะขามป้อมในในวัดนะธิดาน่ะดกดก เพิ่นต่อยให้แม่เพิ่น ก็เพิ่นก็เลยถามนาตาลีว่าสิเมื่อแล้วบ่หั้นนะ นาตาลีก็พะเวิงหน้าพะเวิงหลังไปผู้เดียว ก็ก็ ไปนำหมู่หั้นแหละแต่ว่าเราหั้น ทำบัดย่างผู้เดียวย่างถ่ายคลิปหั้นเด้อทุกคนงวกหน้างวกหลัง อืม บ่เด้อบ่าวดอนลืมเอิ้นเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งประจำเราบ่ได้คอมเมนต์ กับเฮากันเมื่อวานมันก็เพาะขึ้นทุกคนเมื่อยเมื่อยไปแต่เฮือนนี่หักม่วน ไปพุ่นพะลืมซะเมื่อย อันเพิ่นต้อนรับดีเพิ่นเมื่อยผัดเซาเมื่อยซะมีแรง คันแม่นถ้าเปิดโรงทานแฮ่งสิม่วนถ้าอยู่แนวกินน่ะ ถ้ากิน ถ้าถ่ายคลิปอืม บ่เด้อแม่ บ่ได้ยินตรงนั้นลมพัด อืม จะบกล้ามใหญ่ทำหนักมวยทุกคนเออ ย่อกระสอบเขา ไทยหน้าก็อยู่นี่ ลูกกระสอบเขาก็อยู่นี่ ได้เบิด พันไม้พันพื้นอยู่นี่เบิด ไปอยู่กรุงเทพก็เห็น ทำงานหนักคือเก่าทุกคนอยู่ร้านอาหารนะ หนักกว่าอยู่บ้านอีก เพราะว่า เวลาเฒ่าแก่ซื้อของมาคือไปซื้อใส่กะละมังใส่ใส่ท้ายรถ ซื้อของขายแล้ว มาโยกลงกันหนักหนัก หนักได้ยกใส่กะละมังใหญ่ๆนะโยกลงจากรถนะ ทางหลายคนโยกไม่เท่าโยกผู้เดียวดอก แซ่บทุกคน ตักไปอยู่ ไปแห่กองยาว ไปแห่ผ้าป่านะเพิ่น อีหยัง อยากมีผัวเลยทุกคน หาผัวให้นาตาลีเลยทุกคนอีพี นั่งอยาก คือสิสบายใจ <coughs> สบายใจแบบไหน แบบ แบบการเป็นอยู่ชีวิตเฮาจะอยู่นี่เฮาจะอยู่กับอยู่สองคนหั้นนะ ถึงแม้ว่าชีวิตเฮาเกิดมาเกิดมาขี้เกิดมาบ่มีคู่ก็ช่างแต่ว่านางอยากได้หมู่เขาก็ยังหมู่เขาก็ยังมี มันลำบากอยู่บ่อนว่า ตั้งใจใช่ปะ มันสับสนทุกคนสับสนอยู่บ่อนวาน มีแต่บ่เว้าดอก นั่นจากมีอยู่นำกันสองคนสองคนเว้าแอมอแอมคือสิ มีแฮงคือสิกินหยังก็กินถ่ายคลิปไปกันก็ถ่ายนะคือสิคักทุกคนเพราะเฮามีอยู่นำกันเป็น เป็นของเป็นของเฮาเองแล้วคือคือสิสบายนะทุกคนว่าซั่นซะเพราะว่า เฮาบ่ได้หายใจร่วมหูดังหมู่นะคือสิมีแฮงว่าซั่นซะเนาะ มีหยังก็ค่อยค่อยหาไปนะ กินไป นาตรีว่าคันแม่นเรามีลูกมีผัวมีผู้มาอยู่นั่นน่ะ เราสิถ่ายคอนเทนต์นำกัน สิบ่ได้บ่เงินสิบ่มีบ่เงิน คิดในใจคิดสิสมมุติซื่อๆ อืม เวลาหลายทุกคน มาดังสไตจะไปถึงนาตาลีแล้วไล่รำคาญนี่ขี้คร้านเบิ่งเด้เบื่อสิจุกเพราะว่าขอโทษค่ะ ไผจะก็เว้านำนี่แหละเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เอาเบิดมื้อมีแต่ถ่ายคลิปยาวรัวเลย พ้อกันใหม่